พนมรุ้งตัดล่างและแข้งซ้ายครับแข้งซ้ายตัดล่างและเข่าตามไปครับหมัดซ้ายเจอหมัดซ้ายทิ่มคืนครับเอาหาแข้งซ้ายยาวครับเพชรพนมรุ้งแข้งซ้ายเบิ้ลไปครับแข้งซ้ายครับเตะและพับคาไว้ครับของเพชรพนมรุ้งนะครับพยายามจะตีข้ามกำแพงแข้งซ้ายครับเบิ้ลไปสองแข้งครับไปเจอแข้งซ้ายอีกแล้วครับแข้งซ้ายครับ แข้งขึ้นมาครับเจอตัดล่างครับตัดล่างและแข้งซ้ายครับสวยงามครับขยับเข้าหาเจอตัดล่างและลูกนี้ครับเหนือชั้นจริงๆครับแสนเชิงสองหมัดครับขอเสนอคู่มวยระหว่างเพชรมรกตวอสังประภัยนะครับจะปะทะเพชรพนมรุ้งเกียรติหมู่เก้าครับชกในศึกมวยไทยมาราธอนไฮลักซ์รีโวนะครับในรอบชิงชนะเลิศครับแชมป์ออฟเดอะแชมป์สนามสุดท้ายครับ มาดูในยกที่หนึ่งครับ แข้งขวาหน้ามาครับเพชรมรกตซึ่งจะนำเอาแชมป์ในสนามต่างๆนะครับมาชิงกันครับเพื่อหาแชมเปี้ยนหนึ่งเดียวครับเบียดเข้าหาครับ พนมรุ้งตัดล่างและแข้งซ้ายครับฝ่ายน้ำเงินครับเจ้าเด้งครับเพชรมรกตในฝ่ายแดงสูงยาวกว่าแข้งซ้ายวางครับของเพชรพนมรุ้งแข้งซ้ายตัดล่างและเข่าตามไปครับของเพชรมรกต ซ้ายเจอซ้ายครับมวยคู่นี้กระแทกยับมาและแทงเข่าขวาเจอแข้งซ้ายคืนครับของเจ้าเด้งครับเพชรพนมรุ้งเกียรติหมู่เก้านะครับตัดล่างและแข้งซ้ายครับสวยงามครับลูกนี้ เป็นยกสุดท้ายนี่เสียหายนะครับมวยชิงดำกันอยู่ครับถีบยันไปครับ เจ้าเด้งแข้งขวามาครับเพชรมรกต ดันออกครับเพชรพนมรุ้งแข้งขวาหน้า โดยไฟต์นี้เป็นแมตช์ที่2ของวันของทั้งคู่แล้วครับรอบรองนี่ชกวันเดียวกับรอบชิงเลยนะครับโดนตัดล่างลงไปครับ เข้าในยังครับยัดเข้ามาเพชรมรกต เพชรพนมตั้งแขนสู้ครับผมตีไปทีนึงครับกรรมการแยกก่อนครับจังหวะนี้เพชรมรกตนี่ประเภทเข่าในเหนียวแน่นครับสูงยาวนะครับมวยชกยากครับแข้งขวาครับแต่แข้งซ้ายมาครับเพชรพนมรุ้งหมัด 1-2 เพชรมรกตจะตีซ้ายมา ยัดซ้ายครับเพชรมรกตตีขวาคืนนะครับเพชรพนมรุ้งระยัดซ้ายตามส่วนเพชรพนมรุ้งนะครับประเภทฝีมือจัดจ้านนะครับ IQ ดีนะครับฉลาดครับหมัดซ้ายที่ครับกระแทกยับมาเพชรมรกต อย่างไรครับจังหวะนี้ฉากออกมาครับเจ้าเด้งแข้งซ้ายวางยังไม่เข้าครับแข้งขวาหน้าก็มีครับกระโดดเข่าลอยมาเจอแข้งขวาของเพชรพนมรุ้งนะครับ เข้าในแทงเข่าขวามาเพชรมรกต มาแล้วครับยัดซ้ายมาครับ เพชรพนมรุ้งยังไง ตีขวาไปครับ ในขณะนั้นนะเพชรพนมรุ้งนี่20 ปีครับจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเพชรมรกต21 ปีครับจากอุบลราชธานีครับขุนศอกเมืองดอกบัวครับแข้งซ้ายเบิ้ลไป2ทีครับแข้งหลังเข้านะครับเจอตัดล่างของเพชรมรกตครับ เบียดเข้าหาครับ โดยในรอบรองชนะเลิศนะครับเพชรพนมรุ้งนี่ชนะมะนาวหวานศิษย์สองพี่น้องครับเพชรมรกตชนะอรัญชัยเกียรติผัดพันธ์นะครับแต่ซ้ายมาครับเพชรมรกต เข้าในยังไงครับ จัดคืนครับ พยายามจะโต้ด้วยเข่านะครับ แทงขวามาครับยังไม่จ่าแจ้งครับของเพชรมรกตเจ้าเด้งแข้งขวาแทงขึ้นมาครับเพชรมรกตเข้าในบิดครับ ก็ยกนี้เป็นยกที่ 4 ของทั้งคู่แล้วนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านั้นนี่ชกมาแล้วแมตช์หนึ่งครับ กระแทกยับไปครับ เพชรพนมรุ้งและแข้งซ้ายยาว แข้งยาวๆครับ เพชรมรกตก็เดินติดในครับ แต่เป็นมวย 3 ยกนะครับ แทงเขาขวามาครับ ตีซ้ายครับตีข้ามกำแพงครับ ลูกนี้ลูกเก่งนะครับ ใครตั้งกำแพงนี่เพชรมรกตขายาวครับตีได้ครับหมัดซ้ายเจอหมัดซ้ายทิ่มคืนครับ ของเพชรพนมรุ้งครับ แล้วโผล่เข้ากอดนะครับ เพชรพนมรุ้งนี่เคยชกมวยสมัครเล่นมาด้วยครับ ถีบยันนะครับ เบียดเข้าหาแข้งซ้ายยาวครับและตั้งกำแพงไว้กันโต้ครับ ขวางมาตีครับข้ามมาตีนะครับ ก็หมดยกแรกครับ มาดูจังหวะภาพช้าเขี่ยขาและแข้งซ้ายนะครับ แข้งซ้ายเต็มลำตัวตัดล่าง เข้าเติมครับของเพชรมรกต ขยับเข้าหาเจอตัดล่างและลูกนี้ครับเหนือชั้นจริงๆครับเขี่ยขาก่อนนะครับ แล้วก็เตะยัดเลยครับ เจอตัดล่างครับ ยกจะแทงนะครับ ตีซ้ายมาตีคืนนะครับ ก็สู้วงในกันนะครับ ดูจังหวะนี้ครับแทงเขาขวางเพชรมรกต เข้าในก็มาดูกันต่อยกที่ 2ครับ เบียดเข้าหาแข้งซ้ายยาวครับเพชรพนมรุ้งแข้งซ้ายเบิ้ลไปครับ ไฟนี้เป็นภาคที่ 4 ของทั้งคู่แล้วครับ แข้งซ้ายครับของเจ้าเด้งครับ ตัดล่าง เพชรมรกตครับ ก็แก้ได้ดีนะครับ เบียดเข้าหายัดเข้ามาครับเพชรมรกตเจ้าเด้งยังไงครับ ขวางหน้าดัน จะห่มตีครับตีไม่ได้ครับจังหวะนี้จัดซ้ายครับ เจ้าเด้งตีคืนมาเพชรมรกต จัดเข่าครับของเพชรมรกตเจอตัดล่างไม่ลงครับแข้งซ้ายครับแข้งซ้ายเบิ้ลไป2แข้งครับ ก็2ตัวเต็งนะครับ คู่นี้ก็เหมาะสมครับสมศักดิ์ศรีแชมป์นะครับแชมป์ชนแชมป์ครับ เข้าในยังไงครับ บิดหาเหลี่ยมตีอยู่ครับตีหลังไปทีนึงครับเพชรมรกต ก็ใช้ความยาวให้เป็นประโยชน์นะครับเป็นมวยเข่าอาชีพอยู่แล้วครับ ขยับเข้าหาแทงเขาขวามาเพชรมรกต เพชรพนมรุ้งขวางหน้าระยะเข่าไปครับ กรรมการแยกก่อนครับจังหวะนี้ ขยับเดินครับแข้งซ้ายครับเตะและพับคาไว้ครับของเพชรพนมรุ้งนะครับพยายามจะตีข้ามกำแพงแข้งซ้ายครับเบิร์นไป2แข้งครับ เตะและตั้งขาไว้เลยนะครับ เข้าในยังไงครับอยากจะเข้ามาเพชรมรกตกรรมการก็แยกก่อนครับ ในพิกัดนี้ครับ135 ปอนด์นะครับทั้งคู่นี้ก็เป็นเบอร์ต้นๆนะครับของประเทศไทยนะครับขวางหน้าครับของเพชรพนมรุ้ง ยังไงครับกรรมการแยกก่อนครับ เจ้าเด้งนี่เป็นดีกรีแชมป์นะครับเวทีมาตรฐานครับ3เส้น3รุ่นครับประเทศไทย3เส้นนะครับแข้งซ้ายครับ105 118 130ครับแทงเข่ามาเจอยกเททิ้งไปครับล้มลงไปทั้งคู่นะครับเป็นดีกรีแชมป์ WMC มวยไทยครับแข้งซ้ายครับเตะและพับคาไว้แข้งซ้ายครับ ยังไงครับพยายามจะโยนเข่าคืนมาเพชรมรกต เข่าในก็นัวเนียพัวพันกันอยู่นะครับกรรมการแยกก่อนครับจังหวะนี้ ขยับเดินต่อครับ เดินติดในเจอแข้งซ้ายอีกแล้วครับ เดินมาเข้าล่องแข้งหรือเปล่าครับพยายามจะสวนด้วยเข่าครับเพชรมรกต เพชรพนมรุ้งนะครับหรือเจ้าเด้งครับปัจจุบันนี้ก็เป็นดีกรีแชมป์กอรี่นะครับเบอร์หนึ่งของโลกครับ ในรุ่น 65 กิโลกรัมแข้งซ้ายครับ แล้วก็เป็นดีกรีแชมป์ไลท์นะครับขวางหน้าไว้ครับเพชรพนมรุ้งในยุโรปนี่โด่งดังเหมือนกันนะครับแข้งซ้ายครับ ในยุโรปนี่รู้จักกันทั่วนะครับประเทศไทยอาจจะไม่เท่าไหร่ครับแต่ในยุโรปนี่เขาดังจริงๆนะครับลูกรักกอรี่ก็ว่าได้ครับสำหรับเพชรพนมรุ้งเกียรติหมู่เก้านะครับ แข้งซ้ายครับ สายยาวๆครับวางซ้ายนะครับ ของเจ้าเด้งครับ เพชรมรกตก็ประกบในครับกรรมการแยกก่อนครับจังหวะนี้ ส่วนเพชรมรกตก็ดีกรีไม่ธรรมดานะครับเคยชนะแสนชัยมาแล้วครับแข้งซ้ายยาวเบิ้ลไป2แข้งครับยังไม่เข้าครับเจ้าเด้งแข้งซ้ายครับ แข้งขึ้นมาครับเจอตัดล่างครับเสียเหลี่ยมไปเลยครับ เจอมวยฝีมือจัดจ้านผิวไหวอย่างเงี้ยครับอย่างไงครับแข้งซ้ายครับเตะแล้วตั้งขาไว้ครับ อย่างไงครับยัดซ้ายมาก็หมดยกที่2นะครับ มาดูจังหวะภาพช้าแข้งซ้ายหมัดซ้ายครับตัดล่าง แต่ดูจังหวะนี้ครับแข้งซ้ายเตะและพับคาไว้นะครับ แข้งซ้ายขึ้นมาครับ เพชรมรกตนี่ก็เป็นดีกรีแชมป์เวทีมาตรฐานครับ4เส้น4รุ่นนะครับลุมพินี2ประเทศไทย2ครับเป็นดีกรีแชมป์ WBC มวยไทยนะครับแชมป์ฟีนิกซ์ไฟท์ครับ แล้วก็เป็นอดีตแชมป์ ONE Championship นะครับตอนหลังก็มาได้แชมป์ ONE ในรุ่นเฟเธอร์เวทครับ มาดูกันต่อครับยกสุดท้ายเบียดเข้าหาครับ ขึ้นแข้งขึ้นเข่าครับตีขึ้นมาเพชรมรกต กรรมการก็ดันแยกก่อนครับจังหวะนี้ ขยับเข้าหา เบียดเข้าไปครับตัดล่างครับตัดไม่ลงครับเจอเข่า ของเพชรมรกตนะครับดันออกไปแล้ววางแข้งซ้ายครับยังไม่ชัดเจนนะครับแข้งซ้ายแข้งหลังนี่เข้าครับ ขึ้นคอครับเพชรมรกตยังไงครับกรรมการก็แยกก่อนนะครับ ก็ยังทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับสำหรับเพชรมรกตนะครับเข่าในของแกครับ แต่ที่แน่ๆครับแข้งซ้ายนี่เห็นชัดนะครับ เข่าในยังไงครับ เจอเด้งคืนมาเหมือนกันครับของเจ้าเด้ง กรรมการก็ดันแยกก่อนครับจังหวะนี้เพชรพนมรุ้งนะครับคว้าแชมป์จากสนามนครราชสีมาครับหมัดซ้ายทิ่มครับ โดยการชนะคะแนนขวัญข้าวมรัตนาบัณฑิตนะครับส่วนเพชรมรกตนี่คว้าแชมป์จากสนามนครสวรรค์นะครับ โดยการชนะคะแนนไบอันมานะครับจึงได้มาเจอกันครับในรอบแชมป์ออฟเดอะแชมป์นะครับหาแชมป์แห่งปีครับเบียดเข้าหาเพชรมรกต ยังไงครับยัดเข้ามาดันออกครับเพชรพนมรุ้ง ถีบยันของเพชรพนมรุ้งครับ ขยับเข้าไปครับ อีกสักชุดไหมครับ เบียดเข้าหาทีบยันครับ ฝ่ายนี้ก็เป็นยกที่6ของทั้งคู่แล้วนะครับก็อย่างที่บอกครับ ชกรอบรองกับรอบชิงนี่วันเดียวกันครับแข้งซ้ายครับ สายยาวครับ กระแทกยับเจอแข้งคืนมาของเพชรมรกตคืนด้วยแข้งเหมือนกันครับเพชรพนมรุ้ง เบียดเข้าหา ก็ไม่เดินแล้วเพชรมรกตแข้งซ้ายครับแต่ก็ดูว่าเข่าของแกก็ยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับหมดยกครับ เดี๋ยวมารอดูการชูมืออย่างเป็นทางการครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เป็นเพชรมรกตนะครับเบียดชนะคะแนนไปได้ครับ มาดูจังหวะภาพช้าแข้งซ้ายครับ เจอตัดล่าง ส่วนตัวนะครับมองว่าเพชรพนมรุ้งดูดีกว่าครับตัดล่างจังหวะนี้ครับและแข้งซ้ายครับสวยงามนะครับ แข้งซ้ายยาว มรกตเจอตัดล่างลงไปครับแต่ยกแทงครับ ตีซ้ายมาทีนึงครับเจอยัดคืน ยัดซ้ายของเพชรมรกตตีขวาคืนครับเจ้าเด้งยัดซ้ายครับ